สวัสดีครับ พบกับช่องหนอนบอนไซนะครับ วันนี้ช่องหนอนบอนไซจะพาทุกคนมาปลูก บอนไซที่เป็นไม้ ต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็นไม้ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยก็ทั้งหมดก็จะเป็นไม้ญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็จะมีโอกาสได้ลองมาปลูกนะครับ ก็สำหรับผมก็ยังไม่เคยที่จะลองปลูกต้นไม้ที่เป็นไม่ใช่ไม้ไทยนะครับ แบบจริงๆจังๆอันนี้ก็จะเป็น ต้นที่มีขนาดที่เล็กๆนะครับ ที่ผมลองซื้อมาปลูกดู ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองติดตามรับชมกันเลยนะครับ ต้นแรกที่จะแนะนำนะครับ จะเป็นต้น ไฟทอนนะครับ ต้นไฟทอนนี้ก็จะเป็นไม้แบบ ที่เขาปลูกในสวน เป็นพืชที่ใช้จัดจัดเป็นต้นไม้ที่ใช้จัดสวนนะครับ หรือว่าบางที่เขาก็จะเอามาปลูกใส่กระถางเป็นบอนไซอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเคยดูพวก บอนไซญี่ปุ่นนะครับ ก็จะพอที่จะเห็นต้นนี้บ้างนะครับ เขาจะเป็นไม้พุ่ม น่าจะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนี่แหละ แล้วก็จะมีใบสีเขียว แล้วก็มีผลสีแดงนี่นะครับส่วนผลมันเนี่ยมันจะก็จะมีเม็ดเล็กๆข้างในสามารถเอาไปปลูกต่อได้นะครับ ต้นนี้ผมก็เพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็กะว่าก็จะลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ เผื่อเขาอยู่ในสภาพอากาศของ ที่สวนของผมที่เมืองไทยของเราเนี่ยครับ ก็ถ้ามันโตได้ดีก็จะ ก็จะ หามาปลูกเพิ่มนะครับ แต่คิดว่าเท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่พวกพันธุ์ที่ผมเลือกมาเนี่ยครับ ก็เห็นบ้านเราก็มีปลูกกันบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ต้นต่อไปก็จะเป็น ต้น เซโกวาญี่ปุ่นนะครับ เซโกวานี่ก็จะน่าจะเป็นไม้ยืนยืนต้นนะครับ ก็เป็นไม้ยืนต้นน่าจะขนาดกลาง ต้นนี้ผม ก่อนหน้านี้ผมเคยปลูก เป็นเอมนะครับ ต้นเอม ก็คิดว่าน่าจะ วิธีปลูกก็น่าจะคล้ายๆกัน อันนี้ผมก็เปลี่ยนใส่กระถาง ใบนี้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน ก็ต้นนี้คิดว่าจะเอามาปลูกกลางแจ้งเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเป็น ต้นใหญ่เลย แล้วก็ผมคิดว่าผมจะตอนกิ่ง ลองดูเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ต้นเอมที่ผมปลูกไปก็สามารถตอนกิ่งได้นะครับ แล้วก็ โตได้ดีดีมากด้วยในในในสวน แล้วก็เลี้ยงกลางแจ้งแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็อยู่ได้ ตอนนี้ ใบของเขาค่อนข้างที่จะเหลืองแล้วแล้วก็ต้นไม้ก็ดูโทรมไปหน่อยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกระถางใบเล็กๆมามานานนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็เลี้ยงไปให้ต้นไม้แข็งแรงก่อนนะครับ ส่วนต้นที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆเอามาลองปลูกให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นสนดำญี่ปุ่นนะครับอ่า Black pine ก็จริงๆผมเคยอยากได้ต้นนี้มานานแล้วแหละแต่ยังไม่มีโอกาส ได้ได้ลองซื้อมาปลูกนะครับ ตอนแรกว่าจะซื้อเมล็ดมาเพาะเองลองดูแต่ ดูอัตราการโตแล้ว ค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เสียเวลามากครับก็ซื้อเป็นต้นมาเลยดีกว่า ก็อันนี้ก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับก็ตกต้นละร้อยกว่าบาทนะไม้ ไม้ ปลูกได้สองปีเห็นพี่คนขายเขาบอกประมาณนี้นะครับ ก็ จริงๆ Black pine เนี่ยถ้าต้นใหญ่มันจะสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆลองไปไปหารูปดู ต้นนี้ผมปลูกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ลองปลูกด้วย เครื่องปลูกที่เป็นอนินทรีย์เลยนะครับก็ไปดูข้อมูลอะไรมาบ้างแล้วก็ บ้านเราก็ปลูกกันเยอะนะครับสำหรับสนดำญี่ปุ่นเนี่ย คือ จริงผมน่าจะเป็นสนชนิดหนึ่งที่ถ้าผมคิดจะปลูกบอนไซผมคิดว่าผมจะปลูกอันนี้แหละเพราะผมชอบ ลักษณะใบแล้วก็ลำต้นนะครับ คือถ้ามีตังค์เนี่ยผมก็คงซื้อต้นใหญ่มันมาเลยนะครับก็ราคาก็น่าจะสูงมากครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองมาปลูกให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผมก็สำหรับผมเนี่ยก็ยังถือว่า เป็นมือใหม่นะครับสำหรับการเลี้ยงไม้ ต่างประเทศแบบนี้นะครับก็ หลักๆก็ศึกษามาดูบ้างนิดหน่อยนะครับก็เลือกสายพันธุ์ที่คิดว่าไม่มีปัญหาในการปลูกในบ้านเรานะครับเพียงแต่ว่าพวกต้นพวกนี้สภาพอากาศก็พออยู่ได้แหละเพียงแต่ว่าต้องที่ต้องระวังเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของฝนนะครับเพราะว่าฝนมันบ้านเรามันมันค่อนข้างที่จะตกแบบ สามสี่วันหรืออาทิตย์หนึ่งต่อกันเนี่ยต้นไม้อาจจะมีปัญหาได้ดังนั้น ผมจึงเลือก <coughs> ชนิดของวัสดุปลูกเป็นวัสดุปลูกที่เป็นอนินทรีย์เลยนะครับก็เพื่อที่จะให้มันโปร่งและระบายน้ำได้ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว คราวนี้ผมจะลอง ปลูก ใน ระยะแรกเนี่ยนะครับผมจะยังไม่ไป อยากไปยุ่งกับระบบรากอะไรมากเพียงแต่ว่าผมจะเปลี่ยนกระถางให้เขาเป็นกระถางใบ ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นจากกระถางชำพวกนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงไปดูการเจริญเติบโตเข้าไปสักพักก่อนเพื่อให้เข้าใจลักษณะนิสัยของต้นไม้ก่อนนะครับ อันดับแรกเดี๋ยว เรามาเตรียมกระถางกันก่อนนะครับ วิธีการเตรียมกระถางของผมก็จะใช้กระถางเป็นกระถาง training pot ของแบบของญี่ปุ่นเลยเลยนะครับพอดีผมก็ซื้อสะสมไว้นานแล้วแหละก็เวลาไปที่ ร้านมือสองของพวกขายของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะซื้อเก็บไว้นะครับถ้าเห็นถ้าเราซื้ออยู่ร้านเลยไม่แพงนะครับผมบอกได้เลยว่า ไอเนี่ย น่าซื้อมาปลูกมากนะครับใครเจอซื้อมาวัสดุผิวของเขาค่อนข้างที่จะดี กระถางทนทานนะครับ ราคาผมซื้อมาหลักหลักสิบครับต้นนี้เอ่อเอ้ยไม่ใช่ ใบนี้น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ไซส์นี้นะครับ อันดับแรกเราก็จะทำที่ ตะแกรงรองกระถางก่อนนะครับ ผมก็จะเตรียมกระถางเหมือนปลูกไม้ต้นใหญ่เลยนะครับ ก็เอาเรา save save ไว้ก่อนเพื่อ ให้การปลูกเนี่ย เป็นไป มันไม่จะจะไม่มีปัญหาในในอนาคตนะครับ ก็ทำที่รัดรากที่อะไร ของเขาไว้แล้ว วัสดุรองก้นของกระถางนะครับผมจะใช้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ อันนี้ผม คัดไซส์ใหญ่ไว้ละ จะใช้ไซส์ใหญ่หน่อย เพื่อไม่เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีเลยนะครับ ผมจะเอาต้นนี้แล้วกัน วัสดุที่เขาใช้ปลูกในเบื้องใน ตอนชำต้นนี้นะครับน่าจะเป็น พวก หินแล้วก็เป็นทรายนะครับ ผมก็จะเอาออกบ้างนิดนึง ในส่วนที่ไม่มีรากนะครับ ผมก็ยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ การตัดรากอะไรของพวกนี้นะครับก็ save save ไว้ก่อนก็จะเหลือ วัสดุปลูกเดิมเนี่ยไว้ค่อนข้างที่จะเยอะก่อนนะครับ เขี่ยออกบ้างบางส่วน ในตอนแรกเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยครับเขาก็จะ เข้าลวดไว้แล้วเห็นลำต้นที่บิดแบบนี้ไหมครับเนี่ย มันก็จะ ทีนี้ค่อนข้างที่จะคิดว่าเข้าลวดค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับโดยที่ลำต้นเนี่ยมันมันกินลวดเข้าไปเยอะแล้วผมก็เลยถอดออก ถอดออกไว้ละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปลูกไปเนี่ยให้มันโตกว่านี้มันจะยิ่งรัดไป มากกว่านี้แล้วผมจะเอาออกไม่ได้นะครับ โอเค รัดพอตึงมือไว้เนี่ยแค่ขอแค่มันไม่ ไม่ล้มก็พอครับอ่ะผมไม่ได้รัดอะไรแน่นมาก อันนี้จะเป็นวัสดุปลูกที่ผมผสมไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น มีหินภูเขาไฟ สีขาวนะครับอ่า แล้วก็หินภูเขาไฟสีดำแล้วก็ มีอาคาดามะนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ต้นไม้มีความชื้นบ้าง โอเคนะครับ เติม แล้วก็ใช้ไม้จิ้มให้วัสดุปลูกลงไป ในกระถางให้ให้ได้เสมอกันนะครับ หลักๆทุกต้นเนี่ยที่ผมปลูกใหม่เนี่ยผมจะใช้วิธีปลูกให้มันเหมือนกันนะครับ เพื่อ เพื่อให้ผมไม่ไม่ต้องจัดการมันยากนะครับ ก็คือพยายามจะหาวิธีให้มันใช้วิธีเดียวกันหมดเลย เพื่อที่จะได้จัดการ ได้ได้ง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อน โอเค ต้นแรกปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาใบ ที่มันแก่ออกบ้างแล้วกัน อ่า แล้วมันก็น่าจะ เสียหายตอนที่ส่งมา ใบมันหักบ้าง แต่น่าจะไม่เป็นไร สำหรับ มือใหม่อย่างผมนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้มีคำแนะนำอะไรมาให้เพื่อนๆมากนะครับ ก็เท่าที่รู้ผมก็ไปศึกษาข้อมูลมาก่อนหน้านั้นเบื้องต้นแล้วก็ลองมา เอามาปลูกดูนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ มีความสามารถแล้วก็มีความรู้ที่ที่เกี่ยวกับพวกต้นไม้พวกนี้นะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับผม แล้วก็กับเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ผมทำไปวันนี้มันไม่ถูกต้องตามกระบวนการนะครับ ก็แนะนำกันมาเข้ามาได้ อ่าเพื่อที่ผมก็จะได้ปรับปรุงวิธีการเลี้ยงนะครับ โอเค เสร็จไปแล้วนะครับต้นนี้ ก็สำหรับวันนี้ต้นไม้ที่ผมเอามาปลูกให้เพื่อนๆดูก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าวิธีการปลูกประมาณนี้แล้วก็การดูแลรักษาประมาณนี้ <coughs> มันจะทำให้ต้นไม้พวกนี้เจริญเติบโตได้หรือว่ามันจะตายนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมช่องหนอนบอนไซนะครับขอบคุณครับ